สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ มาพบกับเก่ามาเชียร์และก็อูน้ำโศกเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มีแนวทางเลขพี่น้อง FC หลายท่านก็ขอมาด่วนๆด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าเลขของปู่นี่ก็ สุดยอดด้วยกันครับผมเลขหางเดียวครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันปู่กับให้703หรือว่า730นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผม กับตัดเลนกับเขา3003เด้อครับพี่น้อง เลขของปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าครับพี่น้องเนาะครับ งวดวันที่1มิถุนายนครับผม ปู่ก็ ฝันได้แล้วเด้อครับผม ได้มาต่องวดครับผมก็ มานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม ด่วนๆเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ตัวเลขกับปู่ครับ เก่ามาเชียร์หูนำโชคกับขอกราบขอบพระคุณปู่ ปราสาทเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ ลูกกับหลานครับผม เอา ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์อูนำโชคอูนำชัยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของปู่สำนักสงฆ์ปราสาทกันเลยครับ ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์
จ้าเจริญพร
ครับอูนำโชคกราบนมัสการครับ
จ้าอูน้ำโชคและกา เก้ามาเชียและกาน้ำเชียเด้อกำลังดวงดีกำลังเฮงตัวตอนนี้
สาธุปู่ครับ
ผู้ใดมาสายหลวงปู่ ผีประสาทนี่ก็ดีด้วยทุกคนจอบแนมตลอดเลยนะ
ครับ ครับปู่ ครับ
ก่อนเดินต้องขอกราบขอบคุณ FC ขอบคุณญาติโยมที่037307 730มันได้เครื่องเดียวพระเจ้าก็ทยอย
ครับ
มาทำบุญน้ำอยู่นี่แหละคนละ200 300 อยู่
ครับปู่โอ้อนุโมทนาบุญนำครับ อัน
ดีอยู่ได้
เป็นเก่า
พระเจ้าก็
ที่จะคักนะปู่เนาะ
การเจ็บไข้ได้ป่วยของหลวงปู่ก็ตอนนี้ก็ 90% แล้วล่ะดีกำลังใจดีขึ้นแล้ว
โอ้ครับผม ครับปู่สาธุครับให้หายไวนะปู่ครับ
หายดีขึ้นแล้วกำลังใจอยู่กับหยังก็อยู่กำลังใจนี่เนาะมันสิได้เครื่องเดียวพระเจ้าก็บ่ฮู้ว่าเฮาก็ออกตอนวันที่4ที่5พุ่นเนาะพระเจ้ามา
ครับ
ดังที่หลังพระเจ้าอันที่ว่าจังไดเนาะ
ครับปู่ครับ
3003นี่มันก็อันจักสิว่าใดแต่ว่าก็ยังดีอยู่มือสุดท้ายอีหลาคืนสุดท้ายอีหลาก็บอกว่า29เด้อพระเจ้าก็ว่า29อันพระเจ้าก็ซื้อ99พระเจ้าก็ได้แน่อยู่หลักนะ
โอ้ครับผม โอ้
ดวง FC เนาะ
บ่ได้ครับผมบ่ได้ลงคลิปเนาะปู่ให้95 ครับผม
บ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าสำหรับฟังรายการอยู่ขณะนี้มีข่าวดีมาบอกกันสิเด้อเพราะว่า วันนี้กับวันที่
ครับผม
17 มือวันที่ 17 พฤษภาคมหลังจากเมื่อวานหวยออกเพิ่นคงโจอากาศประมาณวันที่
ครับปู
18 หรือ 19 ต่อไปนี่เนาะ
ครับปู
ออก 18 พฤษภานี่ล่ะเพราะว่าขั้นออกซ่าก็สิว่าเอาน้ำเพิ่น
อ๋อครับ อัน
ปฏิว่าออกซ่าโอ้ยเอาน้ำผู้นั้นผู้นี้ตัวนี้ปฏิว่าจังซี่มื้อคืนนี้ต่องวดอีลามาเคาะประตูอยู่กุฏิอีลาแฟ้มผู้มันเสียชีวิตไปนะ
ครับปู
มันไปอยู่หม้องอื่นห่างจากนี้ไปบ้านมันบ่ห่างจากนี้ไปประมาณ บ่ไกลดอกแต่บ่บอกหลวงปู่สิมายามหลวงปู่เรื่อยๆครับเอาหมาไว้พุ่นละหมาก็ไปนำหมาก็อยู่พุ่นละคันกินฮอดก็ไปเบิ่งมันเอาพะนะ
โอ้ครับ
ก็เลยว่ามีหยังมาฝากหลายดาเพราะว่าต้องงวดเอาเด้เพราะว่ามื้อคืนนี่วันที่คืนวันที่16พฤษภาคมหลังหวยออกมันเลยมาเขียนให้
ครับ
ให้คิดฮอดหนูเด้อนี่เด้อ ตัดเล่นเอาเลย1175มันเขียนให้ไหม
11175สี่ตัวมันตัวปู
จ้าที่โตมันเขียนสี่โตเลยบัดนี้ มันเขียนอะไรเขียนว่า1175ตัดเล่นเอาเด้อพะนะ
โอ้
งวดก่อนมันให้730 307นอ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้มันให้1175ตัดเล่นเอาเด้อพะนะ
ตัดเหรียญเอาเด้อครับพี่น้องครับผม
แล้ววันที่ ขั้นสงสัยขึ้นวันที่19วันพระเดี๋ยวหนูสิมายามไม่อีกดอกไม่ยำดอกอีกดอกพะนะ
ครับปู
ฉะนั้นก็บอก FC ทุกผู้ทุกคน หลวงปู่ปราสาทก็อยู่บ่ตัวดอกอยู่อำเภอลานสักในห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี
อ๋อครับ
คลิปก้อนนี่เป้าว่าโคตรว่าอำเภอห้วยขาแข้งมันบ่แม่นมันเป็นอำเภอลานสัก
อำเภอลานสัก
อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี
กับคือว่าเป็นเขต
พุ่นละ ห้วยขาแข้งผู้ใหญ่ต้องห้วยขาแข้งขามไปพุ่นกับเป็นอุ้มผางแล้วเนาะ
ห้วยขาแข้ง ครับปู ในป่าใหญ่เลยครับผม
กะตีนภูเขานี่ล่ะ
ครับ
ภูเขาลูกนี้มันจะลูกทะลุกับแม่สอดได้
โอ
จะขอ้ให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนก็คือเก่าล่ะผู้ใดสิติดต่อกับบ่แพงดอกเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์เก่า
ครับปู
081
ครับ
444 5286คือเก่า
ครับปู
ก็โทรไปสงสัยหยังก็โทรไปว่าหลวงปู่อยู่ไสสิพยายามไปเบิ่งบ่องต่างบ่องแปลง เงินทุกบาทต่างที่โยมเอามาสมทบกันกะซื้อ หนังมาสั่ง ที่ข้างศาลาธรรมสังเวชข้างเมมเลยนะใกล้แล้วละนะ
ครับ ครับปูครับสาธุครับ
กะอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีทางไป ห้วยขาแข้งว่าได้ไป
ห้วยขาแข้งครับผม
ห้วยขาแข้งห้วยขาแข้งอุทัยธานีเด้อ
ครับ
ขอย้ำก่อนที่จากไปนี่ก็บ่มีหยังดอกกำลังใจหลวงปู่ก็ดีขึ้นหลายเพราะว่าญาติโยมก็โทรมาปลอบใจหลาย
ครับปู่
พร้อมได้โอนเงินมาทำบุญนำคนละ200 300ว่าได้เครื่องเดียว ก็ให้ดอก200 300ก็บ่ได้มีมือหนักแต่ว่าส่งข่าวถึงโยมปอยุคกาฬสินธุ์แน่เด้อเป็นจังไดน้อ
โยมพอ
มือใหญ่เพิ่นเคยทำบุญนำทีละหมื่นพุ่นนี่
อ๋อครับ
ทีละหมื่นทีละ20,000พุ่นนี่เราเคยโอนมาให้เพราะว่างวดนี้ให้เราไป730
ครับ
307ให้เราสำคัญไปแล้วสิเล่นได้บ่ผู้จักโยมพออยู่กาฬสินธุ์นะ
ครับผมอ๋อครับ
ก็ท้ายสุดนี้บ่มีหยังฝากจะน้อยอีหลาแฟม อีหลาแฟมมันมาให้แล้วเด้อให้4โตเลยแม่ตัดเด็ดแล้วเด้อ1175
1175สาธุครับ
จังซั่นได้ตอนนี้ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยม
ขอให้มาเด้อครับผม ครับ
ทุกผู้ทุกคนขอให้อายุมั่นขวัญยืนเฮ็ดหยังว่าพ่อได้ก็ให้ได้
ครับปู่
เฮ็ดหยังบ่พ่อรวยก็ให้รวยคือ FC ทุกคนคือกับ แอดน้ำเชียร์และเก้ามาเชียร์และก็อูน้ำโชคดีเด้อ
ครับปู่
เห็นบ่เพิ่นกำลังดีขึ้นถือเลขบ่พ่อถือเพิ่นก็ถือ
ครับ
ให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนพยายามฟังหรือว่าอย่าถิ่มอย่าปากันกับน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์กับอูน้ำโชคเด้อ
ครับปู่
ญาติโยมทุกผู้ทุกคนอย่าถิ่มอย่าปาหลวงปู่ผีปราสา
สาธุ ครับ
ย้ำอีกคนหนึ่งเด้ออีนางแฟ้มผู้มันเสียชีวิตมันเป็นผีนะมาบอกมาเขียนแล้วมาบอกว่า ต่องวดคืนวันที่16แจ้งมาเป็นวันที่17พฤษภาคม มันเขียนให้1175 ตัดเลยแล้วเด้อมันวางสิแหม่
ครับ ตัดเลนเอาพี่น้องเนาะเลข4 ตัวนี้ครับผม
เอาตอนนี้ก็ขอจะเลื่อนพร
สาธุกราบขอบพระคุณปู่กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับ งวดนี้กับให้ต้องงวดเลยเนาะพี่น้องเนาะคืนวันที่16เลยครับผมครับมื้อนี้ ก็มาเชียร์อัดคลิปวันที่17นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็ ออกอากาศ วันที่18ครับผม18พฤษภาคมเด้อครับพี่น้องครับ เอาก็ เลขนางแฟ้มน้องแฟ้มคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมมาบอกปู สี่ตัวเด้อครับผมงวดนี้ครับตัดเลนเอาครับพี่น้องเนาะ1175ครับผมตัดได้ก็จะมี11ครับผม17 15แล้วก็75ครับพี่น้องเนาะ เป็นเลข4หาง4คู่นี่เด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาครับ11 17 15และ75ครับผม ครับถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์อูน้ำโชคก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันในงวดวันที่1มิถุนายน66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ